เปิดประเทศเต็มรูปแบบกันทุกเดือนโรคประจำถิ่นหนึ่งกรกฎาคมได้ตามเป้าหมายในขณะที่ยังคงย้ำเตือนให้ประชาชนกังวลโควิดกันต่อเพราะว่าประเทศของเราเอาทุกทางนะครับ ในมุมของการต้อนรับนักท่องเที่ยวเราจะ คือเขาบอกว่าเขาจะดันเต็มที่แต่เคยบอกแล้วนะ ว่าเขาทำแค่เปิดนะเขาไม่ได้มาเคลียร์อะไรที่มันพังพินาศไปช่วงโควิดเลยนะครับ เขาทำแค่เปิด แล้วเขาไม่มีโปรโมชั่นอะไรด้วยขนาดไอ้ ที่จะขยายฟรีวีซ่าให้เป็นสี่สิบห้าวันเนี่ยเรื่องก็เงียบไป ไม่มีข่าวอะไรออกมาอีกเลยฉะนั้นคนที่ตามเรื่องนี้อยู่ก็ รอไปก่อนยังไม่มีอะไรแง้มเลย แถมก็มีอีกข่าวหนึ่งที่บอกว่าเอ่อจะโรคประจำถิ่นเนี่ยจะได้ตามเป้าหมายหนึ่งกรกฎาคมนี้อย่างแน่นอนตามเป้าหมายแล้วมันมีอะไรดีอ่ะ ไม่บอกอ่ะไม่บอกอ่ะตามเป้าหมายอ๋อดีสำหรับพวกเขาเพราะพวกเขาจะได้เอ่ออะไรอะไรทำงานกันสบายขึ้นอย่างนี้มั้งแต่ประชาชนได้อะไรไม่รู้เพราะว่าในขณะเดียวกันเนี่ยยังคงมีการรณรงค์ให้กังวลโควิดกันต่อ ไม่ต่างจากตอนก่อนเปิดประเทศเลยก็ยังรณรงค์โควิดกันต่อไปแล้วก็ประชาชนอย่างที่ออฟกลับมาเองเนี่ยที่ออฟเห็นคนทั่วไปเนี่ยออฟไม่รู้จังหวัดอื่นเป็นไงแต่เชียงใหม่ยังคงใส่หน้ากากกันอย่างเคร่งครัด เป็นเด็กดีกันทุกคน ไม่มีใครแตกแถวไม่หือไม่อือ อ่าเราเริ่มต้นจากโพสต์ของทางศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า ก่อนนะครับอันนี้คือของเก่านะครับแต่แค่ว่าเป็นรูปที่เขาทำมาก็เลยเอามาพูดนิดนึง เริ่มหนึ่งกรกฎาคมนะครับแจ้งสายการบินทั่วโลกยกเลิก Thailand Pass คือสายการบินเขาจะจะไม่ตรวจ Thailand Pass เราอย่างแน่นอนทั้งคนไทยและต่างชาติผู้โดยสารฉีดวัคซีนครบไม่ต้องมีผลตรวจโควิด ผู้ที่ไม่ฉีดวัคซีนหรือฉีดไม่ครบต้องแสดง ผลโปร เอ ที เค คือ Antigen Test หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนออกเดินทาง นะครับเด็กอายุ ศูนย์ถึงสิบเจ็ด ปีสถานะเดียวกับผู้ปกครอง ผู้ปกครองฉีดเด็กก็ฉีดด้วยถ้าผู้ปกครองไม่ฉีดเด็กก็ต้องตรวจโควิด แล้วก็ สายการบินทำหน้าที่แค่ตรวจเอกสารการฉีดวัคซีนหรือผลตรวจโปร เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ อ่าและนี่คือส่วนของโปรโมทหนึ่งและโปรโมทสองรัฐบาลชวนภาคธุรกิจจัดแคมเปญดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยหลังโควิดผ่อนคลาย แล้วก็ไอ้ที่ตกไปไม่ไม่เห็นในนี้อ่า เพราะมันเลื่อนไม่ได้ก็คือคาดปีนี้เกินสิบล้านคน อ่าชวนภาคธุรกิจมาช่วยจัดแคมเปญนะแล้วตัวเองล่ะ ตัวเองล่ะจัดแคมเปญอะไรไม่เห็นรู้เลยก็เราเที่ยวด้วยกันยังให้คนไทยได้ทำไมให้ลูกค้าไม่ได้เพราะว่าเขาให้โปรโมชั่นไปคิดว่าเดี๋ยวเขาจะใช้จ่ายมากกว่าเดิมแน่นอน แค่ฟรีวีซ่าเพิ่มจากสามสิบเป็นสี่สิบห้านี่ยังจะคิดมากเลยนะครับให้ภาคธุรกิจทำไงแคมเปญอะ แต่ตัวเองไม่ทำ ต่อมาคือความขัดแย้ง ปรับสบคกทมเป็นศูนย์บริหารสถานการณ์เอ้ยศูนย์บริหารสาธารณสุขฉุกเฉิน เนี่ยกังวลกับเด็กเหลือเกิน ไม่ใช่ห่วงเด็กนะ ห่วงห่วงใครอ่ะ <laughs> เฝ้าระวังการติดเชื้อในเด็กนักเรียน นำเชื้อแพร่กลุ่ม หกศูนย์แปด กลายเป็นว่าตัวเชื้อโรคตอนนี้เป็นกลุ่มนี้แล้วนะ ก็ที่มีเคยมีพูดข่าวไปไง ในขณะที่บอกว่าคนทั่วไปจะใส่หรือถอดหน้ากากตามความสมัครใจ แต่ว่าในสถานศึกษายังจะให้ใส่อยู่อย่างเคร่งครัด ก็คือบังคับเด็กเหลือเกิน อ๊อฟก็เลยเอามาเชื่อมโยงกันเล่นๆ ก็คือที่อ๊อฟบอกว่าว่าตรงที่อ๊อฟอยู่ตอนนี้ก็เขาก็ใส่หน้ากากกันอย่างเคร่งครัด ไม่หือไม่อือ ก็คือนี่แหละเราจะปลูกฝังอะไรเราก็ทำมันตั้งแต่ตอนยัง ยัง เล็กๆอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยนะ ก็จะพอโตขึ้นไปเขาก็จะเชื่อฟังจะเชื่องได้ง่ายหรือเปล่า ฉะนั้นนี่คือจุดประสงค์นี้ไหม จุดประสงค์ของการยังมีมาตรการโควิดกับคนในประเทศต่อไป เอาถามจริงๆอะว่าเออไประแวงเด็กจะเอาเชื้อมาแพร่กลุ่ม หกศูนย์แปด แล้วในสถานศึกษายังให้ใส่กันอย่างเคร่งครัดเนี่ย แล้วเขา อยู่แต่สถานศึกษาไหม เขาก็ต้องออกจากโรงเรียนออกจากมหาลัยไป ก็ไปเจออยู่ดีใช่ไหม เออ แล้วจะ แล้วมันมันห้ามตลอดได้หรือเปล่า ขัดแย้งสอง การดูแลผู้สูงอายุให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ผู้สูงอายุควรนอนหลับอย่างเพียงพอ เข้านอนเป็นเวลา สมาชิกทุกคนในบ้านต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา นี่ไง ให้สวมตามความสมัครใจ แต่ว่าพอกลับเข้าบ้าน ฉันก็ยังต้องใส่ในบ้านนะฮะ นอกบ้านไม่ต้องใส่ครับ ต้องใส่ในบ้าน ถ้าวงเล็บถ้ามีผู้สูงอายุ แล้วถ้าผู้สูงอายุบอกว่าฉันไม่ได้กลัวโควิดอ่ะ แล้วสมาชิกในบ้านต้องใส่ไหม ควรหมั่นทำความสะอาดสำหรับผู้สูงอายุเป็นประจำด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ทำความสะอาดอะไร <laughs> เออ ไม่ควรรับประทานอาหารร่วมกัน ไม่ได้กินข้าวด้วยกันเลยครับ ห่างกัน ห่างกันมาสองปีกว่าแล้วยังห่างกันต่อไป ควรแยกให้ผู้สูงอายุรับประทานต่างหาก ความเป็นครอบครัวใกล้ชิดก็จะไม่มีไปจนกว่าเขาจะสบายใจ เอ้า ตอนนี้โควิดมันควรจะจบแล้วอะ แล้วนี้เขายังไม่ยอมจบไง แล้วถ้าเกิดว่า มันจริงๆมันมันจบไปตั้งนานแล้วเขายังไม่ยอมจบแล้วเขาจะลากเรื่องนี้ต่อไปอ่ะถ้าใครเชื่อฟังนี่ไงเป็นเอ่อ เชื่องเชื่องที่ ปลูกฝังมาตั้งแต่ยังเยาว์วัยก็จะเชื่อฟังใช่ไหมอ่ะก็เมื่อไหร่ไม่รู้อ่ะที่จะได้กลับมาใกล้ชิดกันอีก งะงดแสดงความรักต่อผู้สูงอายุควรเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรนี่ไง ถ้าอายุมากเนี่ยเขาเหลือเวลาอยู่กับเราอีกไม่กี่ปีนะครับ แล้วก็มาเชื่อคนพวกนี้ให้เว้นระยะห่างทั้งที่มันไม่จำเป็นแล้ว เอ่อผู้สูงอายุควรล้างมือบ่อยๆเวลาใช้จุดสัมผัสร่วมกันในบ้านผู้สูงอายุถ้าสมมุติว่าเดินไม่สะดวกก็ก็ลำบากนิดนึงต้องไปล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลางดให้ผู้สูงอายุสัมผัสและหลังจากกลับมาต้องทำความสะอาดทันทีเพื่อลดความเสี่ยงในการได้รับเชื้อนะหากมีลูกหลานที่ทำงานข้างนอกควรอาบน้ำให้สะอาดก่อนเข้าใกล้ผู้สูงอายุกลายเป็นว่าบ้านของเราเนี่ยกลายเป็นดินแดนแห่งความลำบากอยู่ไม่ต่างจากของเดิมนะครับต่อให้ภายนอกจะบอกว่าใส่หรือไม่ใส่ตามความสมัครใจ มันสังเกตอาการผู้สูงอายุหากมีอาการผิดปกติควรรีบพบแพทย์ทันทีครับนี่คือโรคโควิดที่มันยังร้ายแรงอยู่เสมอในความคิดของคนพวกนี้ ไม่ใช่โพสต์เก่านะครับ เดี๋ยวนึกว่าเป็นโพสต์เมื่อหนึ่งปีที่แล้ว ดูที่ชี้นี่นะครับ กรอบสีดำนี้ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ เอ่อ ยี่สิบแปด มิถุนาปี สองหนึ่ง หรือเปล่า เปล่าครับ สองสอง คือความสับสนของเขาไหมครับ ในมุมหนึ่งก็จะลุยกระตุ้นท่องเที่ยวตามหัวข้อนี้นะครับ ข่าวหลักที่หนึ่ง เอ่อ มีข่าวหลักสองอัน ลุยกระตุ้นท่องเที่ยวหลังเปิดประเทศเต็มรูปแบบหนึ่งกรกฎาคม ประเทศนี้เปิดเต็มรูปแบบทุกเดือนเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูข่าวในไทยเนี่ยนะครับ ก็คือเขาจะใช้คำว่าเปิดประเทศเต็มรูปแบบมาตั้งแต่สามเดือนที่แล้ว หรือก่อนหน้านั้นบ๊อบจำไม่ได้ละ ตั้งแต่เดือนเมษาที่ยกเลิกการตรวจก่อนบินเนี่ย ก็ ก็เปิดประเทศเต็มรูปแบบ พอพฤษภายกเลิก อ่า Test and Go ก็เปิดประเทศเต็มรูปแบบ มิถุนายกเลิก Thailand Pass ให้กับคนไทย ก็เปิดประเทศเต็มรูปแบบ ตอนนี้ก็เปิดประเทศเต็มรูปแบบอีก แต่ยังเหลือต้องตรวจใบฉีดวัคซีนหรือใบตรวจโควิดอยู่ แล้วเดี๋ยวถ้ามีการเลิกอีกก็จะเปิดประเทศเต็มรูปแบบทุกเดือนนะครับ คือภาษามันเป็นอะไรที่เชื่อยาก เพราะว่าเต็มเต็มรูปแบบจริงคุณควรจะไปเลิกไอ้ เอ่อ การขี้กังวลโควิดหรือมาตรการอะไรพวกนั้นด้วย ก็พวกข่าวตรงต่างๆจะลง เอ่อ จะทุกอย่างจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ก็คือทางโฆษกก็บอกว่าท่านผู้นั้นกำชับทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมกระตุ้นท่องเที่ยวทำตลาดเชิงรุก หลังเปิดประเทศเต็มรูปแบบหนึ่งกรกฎาคมยกเลิก Thailand Pass เพิ่มเที่ยวบิน คือเราเอาทุกทาง เราจะเปิดเต็มรูปแบบ เราจะโรคประจำถิ่น แต่ว่าเรายังย้ำให้ประชาชนกังวลโควิด เพราะเราจะเอาทุกทาง คือเรา เราไม่ยอมเลือกเอาทางใดทางหนึ่ง ต่างประเทศเขาเลือกที่จะเอาเศรษฐกิจ แต่ส่วนเรื่องของการติดเชื้อหรืออะไรพวกนี้คือเขาก็เลิกกังวลกันไป เขาก็อยากจะรู้ว่าที่ประเทศอื่นเขามีอย่างนี้ไหม ก็คือเนี่ยยุโรปเลิกมาตรการไปแล้ว แต่ว่าภายในประเทศยังรณรงค์ให้ขี้กังวลโควิดกันต่อเขาเป็นไหม หรือ หรือเป็นแต่ประเทศเราอย่างเดียว คือเราจะเอาความ perfect ทั้งสองด้าน คือเราจะเหยียบเรือหลายแคม ก็คือแคมหนึ่งก็คือเนี่ยเปิดประเทศเต็มรูปแบบจะโกยรายได้ วงเล็บก็คงได้ไม่เท่าไหร่หรอก ไม่เต็มที่หรอก เพราะว่าคุณจะให้เอกชนทำแคมเปญแต่คุณไม่ยอมทำ แล้วส่วนของ ของในประเทศยังคงมีความกดดันทางอ้อม คือจะกดดันโดยตรงแบบเดิมคงไม่ได้แล้ว ก็ประกาศในราชกิจจาว่าใส่หน้ากากหรือไม่ใส่ก็ตามความสมัครใจละ ไม่บังคับ แต่ว่าในทางการรณรงค์ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ฉะนั้นของประเทศไทยเนี่ย เอ่อ กฎทางสังคมเนี่ยมันมีผลมากกว่า มากกว่ากฎระเบียบทางกฎหมาย อ๋อ หรือว่ามาตรการทางสังคมสินะ เออ มาตรการทางสังคมเนี่ย มี <laughs> มันกดดันกว่า เออ เราไปเห็นแบบบาง บาง TikTok บางอันเนี่ยนะ โอ้โห แค่ลืมเอาหน้ากากมาเนี่ย จริงๆไม่ได้ลืมนะ แขวนอยู่ตรง ตรงต้นแขนเนี่ย แต่มองไม่เห็นหน้ากากเลย โอ้โห กระวนกระวาย กระวนกระวาย ยังสังสาวอยู่ด้วยนะ <laughs> กระวนกระวายยังกับโลกจะแตกอะไรอย่างเงี้ย คือกลัวคนอื่นเขามองไม่ดีละมั้ง ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็คาดว่าเดือนพฤษภาเอ่ออ๋อไม่ใช่คาดว่าก็คือเอ่อพฤษภาที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในไทยกว่า ห้าแสนสองหมื่น คน ก็คือเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดือนเมษา ก็คือเมษาเรายกเลิกการตรวจก่อนบิน พอพฤษภาเรายกเลิก Test and Go ก็พอเลิก Test and Go ก็มีผลมากอยู่แล้ว เพราะมันเป็นหนึ่งในสองเรื่องที่กีดกันให้คนไม่อยากมา ตอนนี้ก็เลิกพฤษภาเลิกไปหนึ่งเรื่อง ก็กระโดดขึ้นมา เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พอมิถุนาไม่ได้เลิกให้ต่างชาติเลิก Thailand Pass ให้คนไทย ก็มีการเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จนตอนกลายเป็นว่า หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายังไม่เต็มเดือน ก็มีเข้ามา หกแสนสี่หมื่น กว่าคน เหมือนจะดี เหมือนจะดี แต่ว่าความเป็นจริงแล้วอย่างเชียงใหม่เนี่ยยังยังคงร้างอยู่ ยังไม่ค่อยเห็นต่างชาติเลย ทั้งที่ตัวเลขขึ้นมา โอ้โห เดือนหนึ่งห้าถึงหกแสนคนแล้ว ไปไหนกันหมด ไม่มาเลย ตอนนี้มีรายได้ตั้งแต่ต้นปีจนถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนาเข้าประเทศแล้วถึง หนึ่งจุดหนึ่งสาม แสนล้านบาทแน่ ประเทศห้าอันดับแรกที่เข้ามาไทยสูงสุดกลายเป็นอันดับหนึ่งอินเดีย อันดับสองมาเลเซีย อันดับสามสิงคโปร์ อันดับสี่อังกฤษ อันดับห้าอเมริกา อ๋อเขาบอกว่าคาดว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สาม กรกฎาคมจะมีต่างชาติเข้ามา หก วันนี้ก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คนภายใน หก วันเหรอ หก วันเกือบ แสนแปด ก็คือวันละเกือบ สามหมื่น เลยเหรอ จากมาตรการที่ได้ยกเลิก Thailand Pass และบัตรตมหก คือคือบัตรที่เขาจะแจกให้บนเครื่องบิน ที่ชาวต่างชาติจะต้องกรอก คนไทยไม่ คือไม่ต้องกรอกอยู่แล้วนะครับ ตอนรับลงเครื่องก็ไม่ได้กรอก เอ่อ แต่ยกเลิกให้ต่างชาติด้วย จะมีผล หนึ่ง กรกฎาคม ยกเลิกบัตรตมหก กระทรวงท่องเที่ยวก็ฝันหวาน เอ่อ จะคิดว่าเดือนกรกฎาคมถึงกันยา คือเดือนหน้า เริ่มต้นเดือนหน้าถึงเดือนเจ็ดถึงเดือนเก้า จะมีคนเข้ามา สองล้านเจ็ดแสน คน คือเดือนละ เก้าแสน และก็สามเดือนสุดท้ายจะมีถึง สี่ล้านห้าแสน คน ก็คือเดือนละล้านห้าแสนคน ทั้งปีจะมี เก้าล้านสามแสน กว่าคน และเราจะมีรายได้ถึง หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้านล้าน เอาเป็นว่าประมาณ สี่สิบ เอ่อ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของของเดิม ทั้งทั้งที่จำนวนคนได้แค่ หนึ่งในสี่ จำนวนคนได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีรายได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของเดิม เราไปขุดเขายังไงอ่ะ จำนวนคนน้อยลงแต่ว่ามีรายได้น้อยลงไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ย นี่ไง นี่ไงครับ ฉันบท ฉันจะเปิดนะครับ ก็กำชับให้ทุกหน่วยงานเร่งเตรียมความพร้อม ดูแลความปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยว เอ่อ ก็คือเอาใจนักท่องเที่ยวกันเต็มที่หรือเปล่า อันนี้อ้อไม่ได้คิดว่าเขาเอาใจนะ เขาก็สร้างภาพของเขาไป วันที่หนึ่งกรกฎาคม ไทยจะยกเลิก Thailand Pass เป็นการส่งสัญญาณว่าไทยได้พ้นการระบาดของโควิด สิบเก้า อ้าว แล้วที่เอาพูดไปตอนแรกอ่ะ ผู้สูงอายุ ใครมีผู้สูงอายุนี่ยังเหมือน ยังชีวิตยังไม่ต่างจากเดิมเลยนะ ร้านอาหารและสถานบันเทิงเปิดให้บริการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบแล้ว แล้วก็ข่าวหลักที่สองนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้ อาจจะเป็นแค่สรุป ก็คือ ปลัดนะครับ กระทรวงสาธารณสุข ย้ำโควิดเข้าสู่ post pandemic ก็คือโรคประจำถิ่น หลังหนึ่งกรกฎาคมตามแผน แต่ไม่ได้บอกเลย สู่โรคประจำถิ่นแล้วมันดียังไง งั้นไอ้ที่รณรงค์เมื่อกี้นี้ที่พูดตอนแรกอ่ะ ก็ต้องเลิกไหม ทั้งเด็กนักเรียนที่โดน แล้วก็คนที่บ้านที่มีผู้สูงอายุที่โดน คือเอาเป็นว่าถ้าใครเขากังวลเนี่ย เขาคงจะทำแบบที่รณรงค์อยู่แล้วแหละ คง อะไรนะ อยู่ห่างๆ ให้ไปกินข้าวคนเดียว หรืออะไรเขาคงจะทำอยู่แล้วแหละ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ถ้าใครต้องดูแลผู้สูงอายุอะ ทำไงอะ คนนั้นห้ามไปเจอผู้เจอคนเลยไหม เพราะกลัวว่าเดี๋ยวไปสัมผัสใครจะมาแพร่เชื้อใส่ผู้สูงอายุต่ออีก เอาผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องมีคนดูแล ทำไงอะ นี่แหละครับ มาตรการสร้างความลำบากให้ชีวิตผู้คนกันไปเรื่อยๆ ก็โรคประจำถิ่นแล้วมันดียังไงไม่เห็นบอก คือคนที่เขากังวลเขาคงทำแบบที่คุณพูดอยู่แล้วแหละ คุณไม่ต้องบอกหรอก แต่คุณนั่นแหละที่จะต้องทำให้คนเขาหายกังวล จะได้มีเปอร์เซ็นต์ของคนที่เลิกจิตตก เออเนี่ยหายจิตตกมากขึ้นเรื่อยๆ แต่คุณก็ไม่ได้ทำอะไรแค่ประกาศว่า จะเป็นโรคประจำถิ่นแต่ไม่รู้มันดียังไง อ่าโรคประจำถิ่นของเขาก็ยังมีอะไรของเขาต่อไปอีก แนะฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นสู้ บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า พร้อมหารือฉีดกลุ่มเด็กหกเดือนขึ้นไป อ้าวเด็กหกเดือนเตรียมโดน อ๊อฟยังสงสัยเล่นๆนะครับ หลังๆเนี่ยเขาอะไรกับวัคซีนนักหนาเหลือเกิน ทั้งทั้งที่ต่างประเทศเขาไม่ให้ความสำคัญกันสักเท่าไหร่แล้ว มันอะไรกับวัคซีนหรือเปล่า คือคือก็โมเมของอ๊อฟเองนะครับ มันเป็นช่วงขาลงของบริษัทวัคซีนอย่างมากแล้วตอนนี้ เพราะว่าโลกนี้คือเริ่มไม่ค่อยซีเรียสกับวัคซีน ฉะนั้นยอดขายเขาจะตกอย่างมาก มันเป็นช่วงเฮือก ที่เฮือกสุดท้ายที่เขาจะต้องดิ้นเพื่อให้อ่าอย่างเช่นเอเย่นบางรายเขาก็จะได้ ยัง คงหาทางปล่อยของกันต่อ โดยเฉพาะท่านเนี่ยแหละที่ เอ่อเขาเรียกอะไรนะของสาธารณสุขนั่นแหละ คือไม่ได้บอกว่าใครนะ ท่านรักวัคซีนยี่ห้อหนึ่งเหลือเกิน เพราะว่าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นี่มันมีสองยี่ห้อใช่ไหมท่านไม่ฉีดอีกยี่ห้อหนึ่งเลย ท่านฉีดแต่ยี่ห้อนั้นอย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่รู้เกี่ยวไหม แล้วบริษัทวัคซีนยี่ห้อนั้นก็เคยมาออกข่าวว่าเราจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนสักกี่เข็มอะเข็มที่ห้าถึงเข็มที่ห้าด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย เออไม่รู้ว่าบริษัทนั้นคือตอนนี้ยอดกำลังตกอย่างมากเขากำลังหาทางปล่อยอยู่หรือเปล่า ก็เขาบอกว่าประเทศไทยสามารถพ้นการระบาดใหญ่ได้ตามแผน แต่อาจพบการระบาดเป็นคลัสเตอร์ได้และอยู่ในการควบคุมเตรียมหารือการฉีดวัคซีนในกลุ่มเด็กหกเดือนถึงห้าขวบ หากผ่านการอนุมัติจากอย.ครับไม่ต้องมาพูดเลยครับหน่วยงานกันเอง คือถ้าเกิดว่าจะบอกว่ารออีกหน่วยหนึ่งอนุมัติถึงจะทำได้เนี่ยมันควรต้องเป็นหน่วยที่คนละกระทรวงคนละเรื่องกันไปเลยนี่คนกันเอง หลังวันที่หนึ่งกรกฎาคมคาดว่า เอ่อเป็นไปตามแผนการระบาดใหญ่ในประเทศไทยคงไม่มีแล้วโรคลดความรุนแรงลงและระบบสาธารณสุขยังรองรับได้ แต่ว่าสถานการณ์คนในประเทศยังกังวลโควิดยังไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่การรณรงค์ก็ยังไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ ก็ใช่ว่าจะไม่มีโรคเกิดขึ้นนะอาจมีคลัสเตอร์บ้างแต่ทั้งหมดจะอยู่ในการควบคุมและการดูแลอย่างเหมาะสมมีระบบการเฝ้าระวังและเตรียมการรักษาพยาบาลให้ผู้ป่วยหนักและใส่ท่อช่วยหายใจรวมถึงยังต้องฉีดวัคซีนในกลุ่มผู้สูงอายุและมีโรคเรื้อรัง คือมันจะคือคำพูดนี้มันไม่ผิดหรอกแต่แค่ว่า ถ้าไม่มีเรื่องของการรณรงค์แบบที่พูดไปตอนแรกเนี่ยซึ่งเขาทำทุกวันนะเขาทำทุกวันนะ คือต้องเลิกรณรงค์แต่ในการเตรียมตัวจะทำอะไรก็ทำไปสายพันธุ์โอมิครอน บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า ที่กังวลว่าโรคจะแพร่ได้เร็วจนไม่สามารถควบคุมได้นั้นพบว่าในอเมริกาและอังกฤษสองสายพันธุ์นี้แพร่เร็วกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิม หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ เท่า แต่ประเทศยุโรปอื่นยังพบว่าแพร่ได้น้อยกว่า ซึ่งข้อมูลจากต่างประเทศถ้าได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นอาการจะน้อยกว่าคนที่ไม่ได้ฉีดน้อยกว่าแค่ไหนถ้าน้อยกว่ากันนิดเดียวหรือเปล่าหรือยังไงซึ่งชัดเจนว่าวัคซีนยังได้ผลในการป้องกันอาการหนักและเสียชีวิตจึงควรฉีดเข็มกระตุ้น เป็นประเทศที่แปลกดีนะครับตอนช่วงที่เรายังไม่ค่อยมีวัคซีนเนี่ย คนเขาเรียกร้องกันเหลือเกินคุณก็เอามาช้าเหลือเกินแต่ตอนที่คนเขาไม่ค่อยต้องการกันแล้วเนี่ยคุณก็จะ ย้ำเหลือเกินต้องฉีดต้องฉีดจะงัดสารพัดเหตุผลมาต้องฉีดหรือบางทีกึ่งบังคับ เอ่อเตรียมหาทางให้เด็กหกเดือนถึงห้าขวบต้องฉีดหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณจะบังคับเหลือเกินตอนที่เขาอยากได้เนี่ยคุณก็เอามาช้าเหลือเกินใช่ไหมเข้าคิวกันรอแบบว่าต้องประจองกันล่วงหน้า ก็ข่าวนี้คืออยากจะสื่อถึงความ วุ่นวาย มุมนึงก็จะเปิดฉันก็จะเอาผลงานอีกมุมนึงก็คือในประเทศก็คือ ก็ค่อยๆผ่อนคลายไปนั่นแหละแต่ว่า อย่างที่บอกคือกฎอะไรนะกฎระเบียบทางสังคมมันมีผลมากกว่ากฎระเบียบทางด้านอื่นฉะนั้นเอามาตรการสังคมเออฉะนั้นถ้าสังคมยังคงกดดันคนในคนกันเองต่อไปก็คง คงไม่ค่อยต่างจากเดิมสำหรับคนที่ใช้ชีวิตในในประเทศนี้นะครับแต่แค่ว่าอีกมุมหนึ่งเขาจะเอาเอายอดเอาผลงาน ครับก็ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ